สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกันแล้วก็ชวนทุกคนมาเมาส์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆรวมไปถึงประเด็นต่างๆที่น่าสนใจแล้วก็เกิดขึ้นในวงการ K-pop นะครับสำหรับในคลิปนี้เอง OMK KPOP เนี่ยก็จะชวนทุกคนมาพูดคุยกันเกี่ยวกับรายการ Queendom ซีซั่นที่สองนะครับเพราะในตอนนี้นั้นเนี่ยทางช่องของเรานะครับก็มีโปรเจกต์ที่คิดกันเอาไว้ว่าจะทำคอนเทนต์เรื่องราวเกี่ยวกับ Queendom นะครับให้ออกแนวเป็น Road to Queendom แล้วก็ชักชวนทุกคนนะครับเข้ามาพูดคุยกันว่าถ้าหากวง Girl Group แต่ละวงที่เราได้มีการเอ่ยถึงได้เข้าร่วมรายการ Queendom ซีซั่นที่สองนี้นะครับทุกคนคิดว่ากระแสจะเป็นยังไงกันบ้างและในคลิปนี้เองเนี่ยเราก็จะมาพูดถึงเกี่ยวกับวง Girl Group Gen สี่นะครับว่าถ้าหากว่าวง Girl Group เหล่านี้ได้เข้าร่วมรายการ Queendom ซีซั่นที่สองกระแสจะเป็นยังไงบ้างนะครับโดยเราเนี่ยก็จะได้มีการหยิบยกเอาวง Girl Group ใน Gen สี่ที่ได้รับความนิยมมากๆในตอนนี้นะครับมาพูดถึงนั่นก็คือ aespa ITZY IVE แล้วก็ STAYC นะครับซึ่งถ้าหากว่าทั้งสี่วงนี้ได้เข้าร่วมรายการ Queendom ซีซั่นที่สองนี้จริงๆนะครับกระแสของรายการนะครับเราคิดว่าคงจะปังมากๆแน่นอนเพราะว่าแต่ละคนนั้นก็มีฐานแฟนคลับที่เยอะมากๆนะครับและก็ถือว่าในตอนนี้นั้นเป็นศิลปิน Girl Group ที่มีชื่อเสียงและก็ติดลมบนไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับมาเริ่มกันที่วงแรกนะครับนั่นก็คือ aespa นั่นเองสำหรับ aespa นั้นก็เป็น Girl Group จาก เอส เอ็ม Entertainment นะครับและก็เป็นหนึ่งใน Girl Group Gen สี่ที่ได้รับความนิยมมากๆเลยในตอนนี้นะครับแถม aespa นั้นก็มีเพลงฮิตติดชาร์ตมากมายเลยทีเดียวตั้งแต่ได้มีการเดบิวต์มาจนถึงปัจจุบันนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นเพลงแรกเพลงเดบิวต์อย่าง Black Mamba นะครับและก็ต่อยอดมาด้วย Next Level และเพลง Comeback ล่าสุดนี้นะครับกับเพลง Savage นั่นเองซึ่งทั้งสามเพลงนี้เนี่ยก็ได้รับความสนใจจากชาวเกาหลีมากๆเลยและที่สำคัญที่สุดนะครับเพลง Next Level เนี่ยก็ทำสถิติต่างๆไว้ได้ดีมากๆนะครับนอกจากเพลง title แล้วนะครับที่เป็นที่นิยมเนี่ย aespa นั้นก็ยังมีเพลงอื่นๆอีกนะครับนั่นก็คือเพลง Forever ที่นำมา cover ใหม่นะครับรวมไปถึงเพลงใหม่ล่าสุดที่เพิ่งปล่อยออกมาอย่างเพลง Dreams Come True นะครับที่อยู่ในโปรเจกต์พิเศษและก็เป็นอีกหนึ่งเพลงของ aespa นั้นที่แฟนๆชาวเกาหลีเนี่ยชื่นชอบมากๆเลยนะครับดังนั้นเนี่ยถ้า aespa ได้เข้าร่วมรายการนี้นะครับเราคิดว่าคงจะสร้างกระแสให้กับรายการเนี่ยได้มากพอสมควรเลยทีเดียวรวมไปถึงกระแสของ aespa นั้นนะครับในรายการนี้เนี่ยก็คงจะมีคนมาคอยเชียร์แล้วก็ติดตามเป็นกำลังใจให้กันเยอะมากๆอย่างแน่นอนไม่ว่าจะเป็นไมค์นะครับแฟนคลับของ aespa ไปถึง stan ค่ายจาก เอส เอ็ม นะครับและก็ถือว่าถ้า aespa นั้นได้เข้าร่วมรายการ Queendom ซีซั่นที่สองนี้จริงๆนะครับคงจะเป็นเรื่องราวที่ช็อกวงการสำหรับคนที่ติดตาม เอส เอ็ม มาเลยนะครับเพราะว่านานๆทีจะเห็น เอส เอ็ม นั้นส่งเด็กเข้าร่วมรายการแข่งขันแบบนี้นะครับแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับไม่ได้มีการยืนยันออกมานะครับว่า aespa นั้นจะเข้าร่วมรายการ Queendom ซีซั่นที่สองและแฟนๆที่ติดตาม aespa มารวมถึงคนที่ติดตามค่าย เอส เอ็ม มานะครับก็ต่างออกมาพูดเช่นกัน เอส เอ็ม นั้นคงไม่ปล่อยเด็กตัวเองให้เข้าแข่งขันในรายการแน่นอนถือว่าเป็นไปได้ยากมากเลยนะครับที่จะได้เห็น aespa เข้าร่วมแข่งขันในรายการนี้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับในคลิปนี้เนี่ยก็เป็นเพียงแค่ชวนทุกคนมาพูดคุยกันแล้วก็มาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นคาดเดากันเฉยๆนะครับลองมาคิดแล้วก็วิเคราะห์กันดูนะครับทุกคนว่าถ้าหาก aespa นั้นได้เข้าร่วมรายการนี้กระแสจะเป็นยังไงบ้างนะครับมากันต่อที่วงต่อไปที่เราได้เอ่ยถึงนะครับนั่นก็คือ ITZY นั่นเอง ซึ่ง ITZY ก็เป็น Girl Group จากค่าย เจ วาย พี Entertainment หรือว่าตึกฟ้านั่นเองนะครับ ITZY นั้นก็ได้มีการเดบิวต์มาเป็นระยะเวลาพอสมควรแล้วนะครับ แต่ว่ากระแสของ ITZY นั้นในตอนนี้เนี่ยก็ยังคงดีแล้วก็ยังคงปังอยู่นะครับ ถึงแม้ว่าบางคนเนี่ยจะบอกว่า ITZY นั้นกระแสเบาลงจากเดิมนะครับ แต่ว่าถึงแม้จะเบาลงไปบ้างในบางเพลง title หรือว่าในบาง comeback นะครับ แต่ ITZY นั้นเนี่ยก็ยังคงสร้างสถิติแล้วก็ทำลายสถิติอยู่ได้ตลอดเวลาเลยนะครับ นอกจากนั้นเองเนี่ย ITZY ก็ยังเป็นอีกหนึ่งวง Girl Group นะครับที่มีฐานแฟนทั้งในบ้านหรือว่าในประเทศเกาหลีที่ดีมากๆ รวมไปถึงฐานแฟนอินเตอร์นะครับก็ดีมากเลยทีเดียวสำหรับ ITZY ดังนั้นนะครับถ้าหากว่า ITZY ได้เข้าร่วมรายการ Queendom ซีซั่นที่ สอง นี้ เราคาดว่าจะต่อยอดกระแสความปังในบ้านในเกาหลีของ ITZY เนี่ยให้เพิ่มขึ้นได้อย่างแน่นอนเลยนะครับ เพราะว่าเรื่องโชว์ performance ต่างๆของ ITZY นั้นเนี่ยไม่เป็นสองรองใครเลย เราเนี่ยจะสังเกตเห็นได้นะครับแล้วก็เห็นได้ชัดเจนเลยในงานประกาศรางวัลต่างๆนะครับที่ ITZY นั้นได้เข้าร่วม เราจะได้เห็นโชว์ดีๆจาก ITZY แล้วก็ performance ที่เลิศที่ปังจาก ITZY อยู่เสมอเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการร้องการเต้นแล้วก็การแสดงโชว์ต่างๆนะครับแถม ITZY นั้นก็ยังมี member ทุกคนนะครับที่มีความสามารถมากๆเลยไม่ว่าจะเป็นการร้อง การเต้น การแรปนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าหากว่า ITZY ได้เข้าร่วมรายการนี้จริงๆนะครับคงจะปลุกกระแสในบ้านของตัวเองเนี่ยให้ปังขึ้นยิ่งกว่าเดิมนะครับและก็คงจะต่อยอดความปังของ ITZY จากเดิมขึ้นไปได้มากๆเลยทีเดียว และ ITZY นะครับก็ยังเป็นอีกหนึ่งวง Girl Group ที่ได้มีข่าวลือหลุดออกมาว่าทาง Mnet แล้วก็รายการ Queendom ซีซั่นที่ สอง นะครับได้มีการติดต่อทาบทามให้มาเข้าร่วมรายการนี้ด้วย แต่ว่าก็ยังไม่ได้มีการยืนยันอย่างเป็นทางการนะครับว่าข่าวนั้นเป็นข่าวจริงแค่ไหนนะครับแล้วก็ ITZY นั้นเนี่ยจะได้เข้าร่วมรายการนี้จริง ๆ หรือเปล่านะครับยังไงเนี่ยก็มารอลุ้นรอติดตามวันที่ทางรายการประกาศ line up ออกมากันนะครับและวงต่อไปที่เราได้มีการพูดถึงอีกหนึ่งวงนะครับนั่นก็คือวง STAYC นั่นเองสำหรับ STAYC นั้นก็ได้มีการเดบิวต์มาใกล้เคียงระยะเวลากันกับ aespa นะครับและก็เป็น Girl Group อีกหนึ่งวงนะครับที่ประสบความสำเร็จมากๆ และเป็นการประสบความสำเร็จที่ก้าวกระโดดเลยก็ว่าได้นะครับเพราะว่า STAYC นั้นเป็น Girl Group ที่มาจากค่ายเล็กๆนะครับเป็นค่ายที่ไม่ใหญ่มาก แต่ว่าพวกเธอนั้นเนี่ยกลับได้รับการตอบรับจากแฟนคลับแล้วก็แฟนเพลงอย่างดีมากๆเลย เรียกได้ว่ากระแสนั้นเนี่ยปังมากๆนะครับตั้งแต่เพลงเดบิวต์มาจนถึงเพลงปัจจุบันนี้แถมทางค่ายของ STAYC นั้นเนี่ยก็ยังมีการต่อยอดการ comeback ได้ดีมากๆนะครับและในเร็วๆนี้นะครับ STAYC นั้นก็จะได้มีการ comeback กลับมาอีกหนึ่งครั้งนะครับเพื่อพบเจอกับแฟนๆด้วยคอนเซปต์ใหม่นะครับที่ STAYC นั้นได้มีการตั้งเป้าหมายไว้ว่าจะทำให้เป็นเพลงที่ติดชาร์ตเพลงที่ สี่ ของพวกเธอนะครับและแน่นอนนะครับว่าถ้า STAYC นั้นเนี่ยได้เข้าร่วมรายการนี้นะครับกระแสของ STAYC นั้นก็จะเป็นที่น่าสนใจมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมนะครับแถมแฟนๆเนี่ยก็อยากเห็น performance ดีๆจาก STAYC แล้วก็โชว์ที่ยิ่งใหญ่อลังการจากสาวๆ STAYC นะครับเนื่องจากว่า STAYC นั้นเนี่ยเป็นวง Girl Group ที่ได้รับการชื่นชมในเรื่องของการแสดงสดมากๆเลยนะครับเพราะว่าสมาชิกทุกคนในวงนั้นเนี่ยมีความสามารถในการร้องเพลงที่ดีมากๆ และก็ยังเป็นการร้องเพลงสดๆที่มีความเสถียรของเสียงสูงมากๆเลยนะครับถึงแม้ว่าจะเต้นหนักขนาดไหนแต่ว่าพวกเธอนั้นก็ยังคงร้องเพลงออกมาได้ดีมากๆ และก็เป็นอีกหนึ่งวง Girl Group ใน Gen สี่นะครับที่ได้รับการชื่นชมในการร้องเพลงเนี่ยตั้งแต่เพลงเดบิวต์มาจนถึงเพลงล่าสุดเลย ดังนั้นเนี่ยแฟนๆก็คาดหวังนะครับว่าถ้าหาก STAYC นั้นได้เข้าร่วมรายการ Queendom ซีซั่นที่ สอง นี้จริงๆ ก็คงจะได้โชว์ศักยภาพทางด้านการแสดงโชว์แล้วก็การร้องเพลงของพวกเธอนั้นออกมาให้แฟนๆรายการได้รับชมแล้วก็ได้เห็นถึงความสามารถของพวกเธอมากยิ่งขึ้นนะครับและแน่นอนว่ากระแสของ STAYC นั้นในรายการนี้แล้วก็รวมถึงหลังจบรายการเนี่ยจะต้องปังขึ้นกว่าเดิมไปอีกแน่นอนเลย ถ้าหากทุกคนมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับการเข้าร่วมรายการครั้งนี้ของ STAYC นะครับก็สามารถมาพูดคุย แล้วก็มาแลกเปลี่ยนคิดวิเคราะห์ความคิดเห็นต่างๆของทุกคนลงที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ และก็สำหรับวงสุดท้ายที่เราได้มีการหยิบยกมาพูดถึงในคลิปนี้นะครับนั่นก็คือวง Girl Group น้องใหม่จากค่าย Starship นะครับที่เพิ่งจะเดบิวต์มาเมื่อช่วงต้นปีนี้เองนะครับนั่นก็คือวง IVE นั่นเองนะครับทุกคนสำหรับวง IVE นั้นนะครับก็เป็น Girl Group น้องใหม่มาแรงมากๆเลยนะครับถึงแม้ว่าพวกเธอนั้นเนี่ยจะเดบิวต์มาได้เพียงแค่ หนึ่ง เดือนนิดๆนะครับแต่ว่ากระแสของวง IVE นั้นรวมไปถึงกระแสรายบุคคลเนี่ยดีมากๆเลยนะครับในเรื่องของชาร์ตเพลงเนี่ยเพลง Eleven เพลงเดบิวต์ของ IVE นะครับทำไว้ได้ดีมากๆ และก็ยังเป็นเพลงที่สามารถคว้าถ้วยรางวัลมาได้เยอะมากๆเลยทีเดียวนะครับสำหรับเพลงเดบิวต์ของวง IVE และนอกจากนั้นนะครับก็ยังมีกระแสที่ถูกพูดถึงอยู่ตลอดเวลาเลยตั้งแต่เดบิวต์มานะครับไม่ว่า IVE นั้นจะไปออกงานประกาศรางวัลไหนๆหรือว่าเข้าร่วมเวทีต่างๆนะครับก็มักจะถูกแฟนๆรวมถึงสื่อเนี่ยจับตามองกันอยู่มากๆเลย ดังนั้นนะครับถ้าหากว่า IVE ได้เข้าร่วมรายการ Queendom ซีซั่น สอง นะครับเราเนี่ยคิดว่า IVE นั้นเนี่ยจะยิ่งเติบโตไปได้ไกลมากๆนะครับ แล้วก็จะเป็นการเติบโตที่ก้าวกระโดดอีกครั้งหลังจากที่กระโดดมาแล้วครั้งแรกในตอนเดบิวต์นะครับ ถ้าหากว่าได้เข้าร่วมรายการนี้แล้วมีกระแสให้พูดถึงมากมายอีกครั้งหนึ่งเนี่ย เราเชื่อว่า IVE เนี่ยจะกระโดดไปได้ไกลกว่าเดิมอีกแน่นอนนะครับ และข้อดีอีกอย่างนะครับ ถ้า IVE เนี่ยได้เข้าร่วมรายการ Queendom ซีซั่น 2 สมาชิกคนอื่นๆในวงนะครับ นอกจากวอนยองแล้วก็ยูจินที่ได้รับการพูดถึงจากสื่อมากมาย เพราะว่าพวกเธอนั้นเนี่ยก็ถือว่าเคยเดบิวต์และก็เป็นไอดอลที่มีชื่อเสียงมาก่อนจากการเป็นสมาชิกจาก ไอ จี วอนนะครับ ในตอนนี้เองเนี่ยสมาชิกคนอื่นๆในวงที่เหลือนะครับ อย่างพี่ใหญ่กาอึน เร อีซอ แล้วก็ลิสนะครับ ยังไม่ค่อยได้โชว์ของแล้วก็ความสามารถของพวกเธอที่มีอยู่ได้อย่างเต็มที่เท่าไหร่นะครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าหากว่า IVE ได้เข้าร่วมรายการ Queendom ซีซั่นนี้นะครับ เราเนี่ยก็อยากให้สาวๆที่เหลือในวงนะครับได้โชว์ศักยภาพแล้วก็ความสามารถของตัวเอง ผ่านการแสดงโชว์ต่างๆใน mission ต่างๆในรายการนี้นะครับ ก็จะเป็นเวทีอีกเวทีหนึ่งที่เปิดโอกาสนะครับให้สาวๆเนี่ยได้แสดงความสามารถกันได้อย่างเต็มที่เลย นอกจากนั้นเนี่ยวอนยองและก็ยูจินเนี่ยก็ยังจะได้โชว์ความสามารถของตัวเอง ให้ทุกคนเนี่ยได้เห็นเพิ่มขึ้นพร้อมกับเพื่อนๆได้ด้วยนะครับเรียกได้ว่าถ้าหากได้เข้าร่วมรายการนี้จริงๆนั้น IVE น่าจะตกแฟนคลับได้เพิ่มมากเลยทีเดียว แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ IVE เนี่ยก็ยังไม่ได้มีการยืนยันออกมาเลยว่าจะได้เข้าร่วมรายการนี้นะครับ ดังนั้นนะครับคลิปนี้เนี่ยก็เป็นคลิปที่จะชวนทุกคนมาคาดเดาแล้วก็มาพูดคุยกัน ว่าถ้าหาก Girl Group จาก Gen สี่ ทั้ง สี่ วงนี้นะครับได้เข้าร่วมรายการ Queendom ซีซั่นที่ สอง กระแสของแต่ละวงจะเป็นยังไงบ้างนะครับเมื่ออยู่ในรายการ และคิดว่าหลังจากจบรายการไปเนี่ยกระแสของแต่ละวงนั้นจะดีขึ้นขนาดไหนนะครับ จะปังมากกว่าเดิมขนาดไหนก็ลองมาพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ และสำหรับวง Girl Group ใน Gen สี่ วงอื่นๆเองเนี่ยเดี๋ยวเราเนี่ยก็จะนำมาทำคลิป ชวนทุกคนมาพูดคุยกันต่อนะครับว่าถ้าหากว่าวงอื่นๆได้เข้าร่วมรายการ Queendom ซีซั่น 2 กระแสจะเป็นยังไงบ้างนะครับ และสำหรับ Girl Group Gen สี่ อีกหนึ่งวงนะครับที่เราเนี่ยขอมาพูดถึงในท้ายคลิปนั่นก็คือ G-Idle นะครับสำหรับ G-Idle นั้นเนี่ยได้เข้าร่วมรายการ Queendom ซีซั่นแรกไปแล้วนะครับและกระแสของ G-Idle นั้นก็ดีมากๆเลย ตั้งแต่อยู่ในรายการนะครับ แล้วก็หลังจบรายการมาเนี่ยกระแสของ G-Idle นั้นก็เพิ่มมากขึ้นก้าวกระโดดเช่นกันนะครับ แต่ก็น่าเสียดายมากๆเลยนะครับที่ต้องมาเจอปัญหากับข่าวที่ไม่เป็นความจริงนะครับ ไม่งั้นนะครับตอนนี้ G-Idle คงจะปังกว่าที่ควรจะเป็นมากๆเลยนะครับ หรือถ้า G-Idle นั้นไม่ได้เข้าร่วมรายการ Queendom ในซีซั่นแรกนะครับ คลิปนี้เนี่ยก็จะต้องมีชื่อ G-Idle เข้าร่วมด้วยอย่างแน่นอนนะครับ เพราะว่า Idle นั้นเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งวง Girl Group ที่มากความสามารถและหลายๆคนเนี่ยก็ชื่นชอบและก็ชื่นชมในความสามารถของทุกคนในวงเลยนะครับ และสำหรับคลิปนี้นะครับใครที่มีความคิดเห็นยังไงเนี่ยก็อย่าลืมเข้ามาพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะครับทุกคน หรือว่าใครเนี่ยอยากจะเสนอวงไหนๆที่อยากให้เราพูดถึงว่าถ้าเข้าร่วมรายการ Queendom ซีซั่น 2 แล้วเนี่ยจะมีกระแสเป็นยังไงบ้างก็เสนอชื่อมาได้เลยในใต้คอมเมนต์นี้นะครับ และกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าเราจะนำเอาเรื่องราวอะไรในวงการ K-pop มาเล่าให้ทุกคนฟัง หรือว่าจะเป็นเรื่องราวอะไรเกี่ยวกับรายการ Queendom ซีซั่นที่ สอง ก็รอติดตามกันเอาไว้ด้วยนะครับสำหรับในคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันแล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่อง OMK KPOP ของเราไว้ด้วยนะครับกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ